หากพูดถึงนักมวยที่รูปร่างเล็ก แต่หัวใจใหญ่เกินตัว และถือเป็นจอมพลิกล็อกแห่งวงการ muaythai ยุคปัจจุบัน แน่นอนว่าคงต้องมีชื่อของสะท้านเมืองเล็ก เพชรยินดีอะคาเดมีกำปั้นเจ้าของส่วนสูงเพียง 163 เซนติเมตร แต่กลับบู๊ระห่ำแบบไม่เกรงกลัวใคร และเคยเกือบไปถึงบัลลังก์แชมเปี้ยนโลกมาแล้ว ถ้าไม่ถูกปล้นชัยเสียก่อน มวยเด็ด789 มีเรื่องราวเส้นทางสายนักสู้ของเจ้าปัก สะท้านเมืองเล็ก นักชกวัย 29 ปี จากเมืองดอกบัวมาฝากทุกท่าน ก่อนรับชมคลิป 789 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องมวยเด็ด 789 เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ muaythai ที่ครบเครื่องมากที่สุดจากเรานะครับ สะท้านเมืองเล็กมีชื่อจริงว่าธนาวัฒน์นาคูณ ชื่อเล่นปัก เกิดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 ภูมิลำเนาเป็นชาวตำบลคันไล่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายจันทร์ มารดาชื่อนางหนูกูลนาคูณ สะท้านเมืองเล็กเริ่มต้นชกมวยตอนอายุ 15 ปี เพราะเห็นวัยรุ่นในหมู่บ้านหลายคน เอาดีด้านมวย หนึ่งในนั้นก็คือฟ้าเป็นหนึ่งพ่อหลักบุญที่เติบโตมาพร้อมกัน สะท้านเมืองเล็กจึงสนใจอยากเรียนรู้ศาสตร์ muaythai โดยใช้ชื่อในการชกครั้งแรกว่า สะท้านเมืองเล็ก ปอสถานเมือง ได้ค่าตัว 150 บาท ซึ่งไฟแรกเขาก็สามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ในยกที่ 3 ฉายแววความเป็นมวยพันดุตั้งแต่เริ่มขึ้นชกบนสังเวียนผืนผ้าใบ ถึงแม้สะท้านเมืองเล็กจะเริ่มต้นช้ากว่านักมวยทั่วไป ประกอบกับเป็นคนรูปร่างเล็ก ชกกับใครเสียเปรียบเรื่องสรีระตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีไม่แพ้ใครก็คือหัวใจที่ใหญ่เกินตัว สะท้านเมืองเล็กเป็นนักมวยที่มีความอดทนสูง ขยัน ตั้งใจ เป็นมวยจอมลงทุน ชอบปิดเกม ชอบเสี่ยงหมัด เสี่ยงศอก แม้ว่าช่วงแขนช่วงขาจะเป็นรองคู่แข่ง แต่เขาก็ใช้หัวใจที่ไม่เคยกลัวใคร เดินชิดติดตัว เอาชนะคู่ต่อสู้มาเป็นว่าเล่น สมัยน้ำหนัก100 ปอนด์ต้นๆ สะท้านเมืองเล็กได้รับฉายาจากสื่อมวลชนว่า ไอ้หนูทอร์นาโด เนื่องจากเป็นมวยบู๊ดุดัน บุกเป็นชุด เหมือนพายุทอร์นาโด ซัดคู่แข่ง ในเวลาต่อมาสะท้านเมืองเล็กได้เข้าอยู่ในชายคาค่ายมาตรฐานอย่างส.จิตรดา ก่อนจะมาแจ้งเกิดเป็นดาวบู๊ประจำศึกเพชรยินดี โดยมีการเปลี่ยนใช้สีเสื้อต่างๆ อาทิเช่น สะท้านเมืองเล็กเจนวิทย์ก่อสร้าง สะท้านเมืองเล็กวินดี้สปอร์ต และสะท้านเมืองเล็กหนุ่มพรเทพ ตามผู้สนับสนุนในแต่ช่วงเวลา เจ้าปักเคยฟาดปากกับมวยดังๆ อย่างพลังพลเพชรยินดีอะคาเดมี่ วันชัยเกียรติหมู่ 9 เปรี้ยวปากสจวิชิต 8 ริ้ว ลุงนาลายเกียรติหมู่ 9 ธนเดชทอพาน 49 เจริญพรพบธีรธรรม อนุวัฒน์นัดกินป่า เด็ดขาดปอพงสว่าง หรือในยุคหลังๆ นักชกอย่างเพชรสมจิตจิตเมืองนนท์ชนะเลิศมีนาโยธิน ดีเซลเล็กวอวันชัย เพชรสมหมายสอสมหมาย ก็เคยผ่านการปะทะกับสถานเมืองเล็กมาหมดแล้ว ในด้านเกียรติยศสถานเมืองเล็ก กวาดเข็มขัดแชมป์มาครองได้หลายเส้น หลายสถาบันในรูปแบบ muaythai อาทิเช่น แชมป์สภา muaythai โลก รุ่น 100 ปอนด์ แชมป์ประเทศไทย รุ่น 105 ปอนด์ แชมป์เวทีมวยลุมพินี รุ่น 105 ปอนด์ แชมป์ประเทศไทย รุ่น 105 ปอนด์ แชมป์ 2 for You รุ่น 108 ปอนด์ แชมป์องค์กร muaythai โลก WMO รุ่น 112 ปอนด์ ส่วนในรูปแบบมวยสากลอาชีพ สถานเมืองเล็กก็มีดีกรีเคยเป็นถึงแชมป์ WBC เอเชียรุ่นมินิมัมเวทและแชมป์ ABF รุ่นมินิมัมเวทเช่นกัน และครั้งหนึ่งสถานเมืองเล็กเคยขึ้นไปเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์แชมป์โลกกับฮิโรโตะเคียวงูจิ เจ้าของเข็มขัดแชมป์สภามวยโลก WBA รุ่นฟลายเวท 108 ปอนด์ในการชกป้องกันตำแหน่งที่ประเทศญี่ปุ่น ไฟต์นั้นสถานเมืองเล็กชกได้ดีกว่า แต่การตัดสินกลับให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายคว้าชัยไป แบบขานสายตาแฟนหมัดมวยชาวไทยทำให้สถานเมืองไปไม่ถึงบัลลังก์แชมเปี้ยนโลก และประกาศหันหลังให้กับเส้นทางมวยสากลอาชีพในเวลาต่อมา เพื่อเอาดีทาง muaythai อย่างเดียว ต่อมาสถานเมืองเล็กได้ย้ายเข้ามาอยู่ในชายคาของเพชรยินดีอะคาเดมี่ เนื่องจากเสี่ยโบ๊ทประทับใจในความเป็นนักมวยใจสู้ และไม่เคยยอมแพ้แม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นรองคู่แข่งมากแค่ไหน สถานเมืองเล็กจะไม่มีทางถอดใจยอมแพ้ ในทางตรงข้ามเขามักจะมีลูกฮึดพลิกล็อกกลับมาได้เสมอ อย่างในไฟที่เจอกับรุ้งนารายเกียรติหมู่ 9 เจ้าตัวโดนแข้งขวาของคู่ต่อสู้เล่นงาน จนซี่โครงด้านซ้ายหักตั้งแต่ยก 3 ราคาไหลตามหลังหลายช่วงตัวแล้ว แต่ด้วยความที่เป็นมวยใจเพชร สถานเมืองเล็กเดินหน้าบูจนสามารถเรียกนับจากลุงนารายและกลายเป็นจุดเปลี่ยนสู่ชัยชนะได้สำเร็จ หรืออย่างแมตช์ที่เจอกับเพชรสมหมายสอสมหมาย เขาโดนนักชกรุ่นน้องเตะขาจนยางแตก ขาแทบไหม้สภาพเจียนอยู่เจียนไป แต่ก็กัดฟันงัดศอกมาฟันใส่เพชรสมหมาย จนเอาชนะน็อกไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และทำให้เพชรสมหมายต้องเย็บมากถึง 38 เข็ม และนี่ก็คือเรื่องราวของสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ สุดยอดนักมวยสายบู๊ที่แฟนๆ ให้การยอมรับในความใจถึง ใจสู้ตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงระฆัง ไม่มีทางเห็นสถานเมืองเล็กถอดใจยอมแพ้แน่นอน จบแล้วนะครับสำหรับ 789 Story เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ด 789